สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ใน Robocar POLI และเรื่องราวของรถคุณปู่ที่เกือบตาย สาเหตุจะมาจากอะไร ถ้าอยากรู้ก็ไปรับชมพร้อมกันได้เลย เรื่องเปิดมาที่รถน้อยมินิไม่อยากได้ยางอะไหล่เก่าๆ ของคุณปู่มัสตี้ ที่เตรียมไว้ให้เธอ เอาไปฝึกซ้อมในการขับรถที่สนามฝึกของทีมกู้ภัย เอาตรงๆนะฮะ ก็คงไม่มีใครอยากได้ของเก่ากันหรอกใช่ปะล่ะ แต่ของเก่าๆเนี่ย บางอย่างมันก็ดีมากๆเลยนะ ใจจริงแล้วมินิอยากได้ยางอะไหล่รุ่นเจ้าหญิงตั้งหากล่ะ เพราะว่ามันเป็นสินค้ามาใหม่ แถมน่ารักสดใส เข้ากับเธออีกมากๆเลยด้วย ทันใดนั้นเอง พวกเพื่อนๆของมินิก็มารับเธอถึงบ้าน ต่างก็อวดยางอะไหล่ใหม่ๆ ที่มีราคาแพงๆ แล้วก็ได้บอกเธอว่ายางอะไหล่ของมินิเนี่ยล้าสมัยเชยสุดๆ เมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้วนะครับ มินิถึงกับขึ้น เฮ้ย อับอายชะมัด เธอก็เลยพูดบอกคุณปู่ไปว่า เห็นไหมคะ ว่ายางของคุณปู่เนี่ย เพื่อนๆล้อเธอหมดแล้ว มินิเกลียดคุณปู่ที่สุดเลย หลังจากที่มินิตะโกนใส่หน้าคุณปู่ไปแล้ว เธอก็รีบขับรถไปที่สนามฝึกของทีมกู้ภัยทันที ในระหว่างทางมินิก็ได้แอบดูยางอะไหล่รุ่นเจ้าหญิงที่เธอใฝ่ฝันไว้ แล้วก็เสียใจเพราะอยากได้มันมากๆ แต่ยังไงแล้วคุณปู่ก็ไม่ยอมซื้อให้แน่ๆเลย เฮ้อ หมดกันหนทางที่ฉันจะได้เป็นเจ้าหญิงสุดสวยของเมืองนี้ <laughs> เออ แล้วอีกหนึ่งความลับนะฮะทุกคน เจ้ารถน้อยมินิเนี่ย จริงๆแล้วแอบชอบ Poli อยู่ด้วยล่ะ Poli เป็นเสมือนเจ้าชายของเธอเลยก็ว่าได้นะ <laughs> เอาล่ะฮะ เมื่อทุกคนมาถึงสนามฝึกแล้ว Poli ก็ได้ให้ทุกคน เอายางอะไหล่ที่เตรียมไว้ออกมาให้เขาตรวจดู โรดี้เอายางอะไหล่สุดแพงออกมา เบนนี่ก็เอายางรุ่นใหม่ที่สามารถเรืองแสงในตอนกลางคืนออกมาให้ Poli ตรวจดู แต่ทั้งสองคนก็ต้องช็อกเลยฮะ เพราะว่า Poli บอกว่ายางพวกนี้มันไม่เหมาะสมกับตัวรถของพวกเขาเลย ถึงจะมีราคาแพงทันสมัยยังไง ถ้ามันใส่แล้วไม่เหมาะสม ก็อาจเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้นะ และมินิก็เอายางอะไหล่ของเธอออกมาให้ Poli ตรวจดู ทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงล่ะฮะ ยางเก่าๆของเธอที่คุณปู่เตรียมมาให้ จะรอดไหมนะ แทนแทนแทน สรุปว่ารอดฮะ เพราะว่า Poli บอกว่าถึงยางนี้มันจะเก่าแต่แข็งแรงและเหมาะสมกับมินิมากๆเลย หลังจากนั้น Poli ก็ได้ให้มินิเข้าฝึกขับรถคนเดียว ส่วนอีกสองคนก็ต้องดูมินิฝึกไปก่อนละกัน แล้วคราวหน้าก็เตรียมยางที่เหมาะสมกับตัวเองมาอีกรอบด้วยนะ ทางด้านคุณปู่มัสตี้ เขานั้นรู้สึกไม่ดีเป็นอย่างมากเลยฮะ เพราะว่าทำให้หลานสาวเสียใจ ก็เลยตั้งใจจะมาซื้อยางอะไหล่รุ่นเจ้าหญิงให้กับหลานสาวของเขา คราวนี้ละก็นะ มินิจะได้มียางสวยๆ ไปอวดเพื่อนๆอย่างแน่นอน เอาละฮะ เราก็กลับมาที่สนามฝึกของทีมกู้ภัยกันต่อ จู่ๆจินวิ่งออกมาบอกทุกคน ให้หยุดการฝึกซ้อมเพียงแค่นี้ก่อน เพราะว่าตอนนี้ได้มีพายุฝนกำลังมาถึงในเมืองของพวกเราแล้ว Poli ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเขานั้นจะไปลาดตระเวนในเมืองก่อน amber อาสาว่าจะไปส่งเด็กๆกลับบ้าน ส่วนจินก็จะไปประกาศให้ผู้คนในเมืองกลับเข้าบ้านกันโดยด่วน ระหว่างนั้นเองฮะทุกคน คุณปู่มัสตี้ได้ยางอะไหล่รุ่นเจ้าหญิงมาแล้ว เมื่อคุณปู่มัสตี้ขับรถมาถึงบนสะพาน เกิดทำยางอะไหล่หล่นจนได้ฮะ เขาก็เลยเข้าไปเก็บยางที่ตกอยู่ ด้วยฝนที่กำลังตกหนัก ไม้บนสะพานเกิดหักขึ้นมา ในตอนที่คุณปู่มัสตี้ไปเหยียบพอดีฮะทุกคน โอ้แย่แล้ว ใครก็ได้ช่วยคุณปู่มัสตี้ทีครับ ไม่อย่างนั้นแล้ว คุณปู่มัสตี้อาจจะตกสะพานตายเลยก็ได้นะ ทันใดนั้นเอง amber กับมินิมาเห็นเหตุการณ์พอดี amber ก็เลยแจ้งทีมกู้ภัยให้มาช่วยคุณปู่มัสตี้ เมื่อทีมกู้ภัยมาถึง ก็ได้รีบช่วยคุณปู่มัสตี้ได้ทัน ก่อนที่จะร่วงลงไปในแม่น้ำนั่นเอง หลังจากนั้นไม่นาน สะพานก็ได้ถล่มพังลง และยางอะไหล่รุ่นเจ้าหญิงก็ตกน้ำจม และล่องลอยไปตามทางในแม่น้ำ โห น่าเสียดายเป็นอย่างมากเลยอ่ะ ทุกคนว่าปะ เป็นยางอะไหล่ที่มินิอยากได้ซะด้วยสิ พี่ริวว่านะ ยังไงชีวิตเราก็มีค่ากว่ายางฮะ และตอนนี้มินิคงไม่อยากได้ยางใหม่แล้วล่ะ เพราะยางที่คุณปู่ได้เตรียมไว้ให้เนี่ย แข็งแรง ทนทาน และเหมาะสมกับมินิมากๆเลยล่ะครับ สำหรับคลิปนี้พี่ริวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ